<laughs> ไหน ไหน ของตัวเองตัวไหน
เนี่ยสองตัว
สีน่ะโอ้คือสีคืองามแท้
นี่
ตัวนี้ของไผนี่
เจ๊นัน
เจนัน เพิ่งซื้อมาใหม่บ่ตัวจักบาทนี่
15,000
งัวตัวหนึ่งนี่นะ
ใช่ ไป
ซื้อหยัง
บอนนี่
นี่ผสมอะไรนี่ มีแต่อันนี้บ่ข้าวโพดบ่
หัวหาง
ผสมหัวอาหาร อืม อะไร สาวนุ่น ลูกนายฮ้อย ควายนี่ของพ่อหมดเหรอ
ใช่
ไหนของเจโบคอกไหนคอกนั้น
อืมของพี่บัว
สี่ตัว คืออ้วนดีแท้วะ อืม งัวงามเลยพี่น้อง เขากำลังขึ้นค่ะ อันนี้เขากำลังขึ้น จับแน่ๆหน่อย ไหนของหนูตัว คอกไหน ชื่ออะไร
ช็อกโกแลตอะ
ฮะ
ช็อกโกแลตอะ
เอ้ยงัวหยังซื้อช็อกโกแลต ไหนช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตตัวใหญ่ๆตัวดำตัวดำๆไม่ขาย
ตัวใหญ่ๆ ขายเท่าไหร่ ทำไมไม่ขายล่ะ
แล้วก็
เออ รถ รถมา ไหนของเธอตัวไหน
ฉันไม่ได้เอามา
เธอต้องเอาสิ
อันนี้เธอใส่กลับบ้านก็ได้ เขาซื้อมาแล้วมันตัวใหญ่ ยังไม่มีใครใส่
เธอให้เขาเลยเหรอ
จะซักแล้ว
ให้เขาเลยเหรอ
ให้เลยก็ได้ เขาซื้อมาหรือมันตัวใหญ่
<laughs> เออกะร้านเดียวกันนั่นแหละก็รูปนกแม่นบ่เออ
แม่น
นี่กางเกงขาสั้น
งามเด้เขาซื้อไซส์ L น่ะ มันยังไงเลย
เป็นอย่าง นั่นแหละ อันนี้มันฟรีไซส์
นั่นแหละ เนี่ยร้านเนี้ย
เขาใส่ไม่ได้ เขาว่าใส่เหี่ยวใส่
อันนี้กางเกงเธอเหรอ
กางเกงพี่เหี่ยว
<laughs> เธอจะไม่ให้เราใส่เหรอ
เธอจะใส่ไหม
ของเธอตัวเล็กเหรอ
ของเขานะ
เออ
ซัมโตที่เขาใส่ไปเหรียญนำ
โอตัวนั้นนะ
ใส่ไหมล่ะหรือจะเอาตัวนี้
ฮัดปุยลุย เราจะไปงมหอยกันนะเธอก็ต้องใส่สิ
<laughs> มุยจะให้ฉันงมหอยได้ไงกางเกงในก็มีนะยังไม่ได้ใส่
ก็ต้องไปเอามาสิเราจะให้ถ้าเราเปียกเราก็ต้องใส่สิ่งกางเกงในสิ
เอากลับมาค่อยมาเอาไง
เอาได้เอาใส่ถุงไว้ก่อน ใส่ก็ใส่ตัว
แต่อันนี้มันเสื้อนี้ยังไม่มีใครใส่
แค่อย่างมัน
นี่ไม่ต้อง
ฉีดยาอะไร ยาง่วนนะ
ฉีดยาหมอนทองจริง หมอนทองแล้วนุ่นตั้งชื่อใหม่ว่าหมอนทองที่มันมีอะไร
อ่า
สีแดงๆ
อ่า
คนสวยอ่ะ
งามเนาะ วัวงามเนาะ
อืม
อ้วนดีไหม
เองอ่ะสวยไม่ได้เป็นกับเขา
ไปเอง
มันเป็นโรคไอ้นั่นบ่ ใครฉีดให้มัน
เอ้ย
ฉีดทุกวันนะ
เอาต้อง คล้องคอแบบนี้บอก
ข้องนี้แหละ
อุ้ยเธอเป็นหมอเลยเหรอ
มีใครจะดึงเชือกให้ไหมเนี่ย
ให้เจ๊จ๋าจับเชือกวัวไว้
มันจะอยู่บอ
อยู่แน่นอน
เอามันต้องดึงเชือกด้วยบอกที่เอาสเปรย์ตรงนั้นให้หน่อย
อ้าวฟ้ามันไปไหนอะฮะนุ่น
<laughs> ยิงอะ
สเปรย์อะไร
ไอฉีดสีฟ้านะ
เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า สาวนุ่นทำอะไร
หมอนุ่นนะ
หมอนุ่น
โอ้ เก็บได้อะ
ฉีดยานี่น่าฉีดยา
อืม
ว่ากลัวจะใส่เข็มฉีดยา
ฉีดยาไปได้แหละ
อ๋อฉีดยาง่วงเขาฉีดยิงซี่เขาก็นึกว่าเอาเข็มแทงฉีดยาโอ้ย
แล้วแม็กซ์ลิงเหรอ
เออ
นี่ไงก่อน โอ้โห
ฮะ คิดแล้ว
โอ้ย
ขี้งามมากเลย
ไปหาหูได้ดิ
อยากได้ขี้ไปใส่นาเลยอย่างนี้สวย
ปลานู่นไปไหม
เนาะ เลี้ยงงัวก็ได้ขี้ไปใส่นาน้ำเลี้ยงควายนี่แบบมีแต่ได้กับได้เลย
แมน โดด
ขี้งามแฮง อยากเอาไปใส่หม้องปลูกผักน่ะนะ
แพงเด้เอาไปขายอ่ะกระสอบละตั้ง30 บาท
โอ้เทพื้นอย่างดี
ควายหนูตั้งชื่อไว้ให้เรียบร้อย
ตัวนี้ชื่ออะไร
จำไม่ได้
โอ้ควายมีแต่ตัวอ้วนๆเลยค่ะ
จำได้แค่สองตัว สองตัวสองตัวไหนอ่ะ
อืม
มา เดี๋ยวนุ่นไปแล้วนุ่นขึ้นรถไปกับนุ่นไป อันนุ่นให้น้องขึ้นรถไปด้วย จริง
รถช่างเอี่ยวก็
ใช่ไหม
เกือบเสร็จแล้วค่ะทุกคน ใกล้เป็นความจริงละ จ๋า หมูเอิญ
มันเอินโบ ว่าได้เอิน
<laughs> ไปงมหอยได้นี่ ไปงมหอย เพื่อนเอากางเกงให้ละ เพื่อนเอากางเกงผัวเพื่อนให้ใส่
ใส่เกงผัว เกงในด้วย กางเกงในก็มียังไม่ได้ใส่
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปกันค่ะ ไปนา ไปงมหอย <laughs>
น้องแบตหมด ใครโคด่าโคด่ากินข้าวค่ะ
อย่าพาพี่ปีนเผานะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
อยู่ปากทางใหญ่
นี่นะ
ไปขึ้นรถกานุ่นไปอย่าเดินช้า
มาไปหาแม่เอง
หาแม่ไปหาแม่
รถตามไม่ติด
มันเดิน
นอ
ไป
เอองั้นเดินไปบ้านเลย
ไปเดินยางกลับบ้าน
ไปกัน
ไปเดินกับแม่
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปวันนี้รถซาเล้งแบตหมด
ไป เออ ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป
โยน
สองคัน
2 คัน ใครขับอ่ะ ไอ้คนนี้
หนูอ่ะไม่ต้องไปอยู่บ้าน
ไม่
อืม
เดี๋ยวไป
คนนี้สวยไหม คนนี้อายุเท่าไหร่ให้ทาย
ไม่รู้
ไม่รู้
แล้วคนนี้สวยไหม เอารถกลับเหรอ
งั้นไม่ให้ไปด้วยหรอก ฟางมาขึ้นรถเร็ว
ขึ้นรถ ขึ้นรถ
อานุ่นจะขับรถหกล้อออกมา เร็วๆมานี่
มา มาทางนี้ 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 ขึ้นรถ
ออก
เอาลูกเขาห้องให้
ไปลูกยาโ
อุ้มน้อง อุ้มน้อง
โอ้อุ้มน้องกับ
<laughs> ปะ มา
ไป
ลูกเจ๊โบห้องไห้แล้วเนาะ ลูกเจ๊โบเนาะ
ดื้อทั้งวัน อาบน้ำทีไรสบู่เกือบหมด
ลูกพ่อนก ลูกพ่อนกห้องไห้แล้ว
ไปห้องน้ำตะโกนนะ
ไปค่ะ เจอกันใหม่ เราจะไปงมหอยกันเด้อพี่น้อง